การดาวน์โหลดระฆังสติ การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันระฆังสติ ในโทรศัพท์มือถือที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ Thai MIO โดยมีวิธีการตามลำดับดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง เข้าไปในแอปพลิเคชันเพื่อดาวน์โหลดโดยใช้คำว่า Thai MIO เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขั้นที่ สอง เลือกเมนูระฆังสติเพื่อตั้งค่าการติดตั้งระฆังสติ ขั้นที่ สาม จะพบว่าโปรแกรมจะถูกตั้งให้เตือนด้วยเสียงระฆังทุกนาทีตั้งแต่เช้าถึงค่ำ ท่านเพียงแต่เปิดระบบที่อยู่ด้านล่างเครื่อง เครื่องก็จะทำงาน แล้วภายหลังท่านสามารถปรับรูปแบบระดับเสียง ความถี่และเวลาให้เหมาะสมกับบริบทของชีวิตท่าน นอกจากแอปพลิเคชัน Thai MIO แล้วที่สามารถดาวน์โหลดได้ด้วยโทรศัพท์มือถือทั้งสองระบบ แล้วยังมีแอปพลิเคชันเพิ่มเติมสำหรับโทรศัพท์ทั้งสองระบบที่ท่านสามารถเลือกได้เอง ลองติดตั้งให้สำเร็จนะครับ